ไมเคิลโอเว่นครับตำนานลิเวอร์พูล
ขอบคุณมากค่ะตำนานสโต๊ก
<laughs> คือเขาบอกว่าเทรนต์เนี่ยควรจะจงรักภักดีต่อสโมสรสิเทรนต์เนี่ย อาจจะเป็นขึ้นชั้นเป็นตำนานสโมสรอันนี้เป็นความคิดเห็นของแฟนบอลส่วนใหญ่แต่เขาบอกว่าเรื่องนี้
อืมอืม
คุณอาจจะคิดว่ามันเกี่ยวกับเงินนะ
อืม
แต่โอเว่นบอกว่ามันไม่ค่อยเกี่ยวกับเงินหรอก
ใช่ก็คือเรามองว่ามันเป็นเรื่องของ generation ด้วย เนอะไหมพอเด็ก
ใช่ ใช่ที่พี่นีน่าบอก
ไอ้เทรนต์เนี่ยเป็นอีก gap หนึ่งของคือถ้าเรามองสตีเวนเจอราร์ด
วัน เมื่อก่อนเขาจะแบบ one
แดเนียลแอคเกอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่า
club man
มันไม่แปลกที่เทรนต์จะรู้สึกว่าตัวเองต้องหาความท้าทายใหม่เพราะหนึ่งก็ประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลมาทุกอย่างแล้ว
ใช่แชมป์ลีกแชมป์บอลถ้วยทั้งถ้วยยุโรปทั้งถ้วยในประเทศ
ถูกปะ รักไหมรักแหละแต่ก้าวที่สำคัญก้าวเนี้ยในชีวิตมันจะก้าวไปสู่นักเตะระดับโลก
ใช่
ซึ่งถ้าอยู่กับลิเวอร์พูลก็คงไปเป็นนักเตะระดับโลกได้แหละแต่การที่ทีมเรอัลมาดริดที่มันเป็นแบบโห
ใช่มาดริดอ่ะ
ราชันชุดขาวอะแล้วมันก็มี step ของรุ่นพี่ให้เห็นเช่นแม็กมานามาน มีใครอะคือหลายคนที่แบบ ไปแล้วก็
ประสบความสำเร็จ
กลายไปเป็นนักเตะที่โอเคประสบความสำเร็จอ่ะมันวืดก็มี
ไปเทรนต์ไปในระดับราคาที่ประมาณ
250,000
250,000 ถูกไหมของมาดริด
ยังงงเลยว่าทำไม 250,000ถามว่าลิเวอร์พูลให้เทรนต์ได้หรือเปล่า
ผมว่าให้ได้
ให้ได้นะ
ใช่
ใช่ป่ะมันไม่ได้
ก็ ใช่ผมว่า โอเว่นก็เลยพูดว่ามันไม่เกี่ยวกับเงินหรอก
ใช่